มีชาไทยอยู่ชาเขียว แต่กับแต่มุกก็หมด ไม่เสียงดีกว่าวันนี้
คืออะไรรวมอะ
อืม เสร็จแล้วครับ หมดแล้วอันนี้
ตอนนี้ทยอยกันมาเยอะมากๆนะครับ
ดูเพลินสตรอเบอรี่ปะล่ะ
ใช่
สวนมังคุดพวกนี้ค่ะตรงนี้เสร็จก่อนหนูหนูค่อยไป
หน้าโรงเรียนบ้านเทพนครนะครับ ประตูทางเข้าเลย นี่ ใกล้ๆประตูทางเข้าโรงเรียนบ้านเทพนครเลยนะครับ
หมดแล้วอันนี้คือสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ทำไมวันนี้มุกหมดไป
สองหม้อนะ หมดดีลูกค้ากินแต่หมู <laughs> ใส่ มีอีกแก้วนึงแต่ว่าเราลืมตักน้ำแข็งที่เขาสั่งมันจะได้สามพอดี เด็กๆใกล้เสร็จแล้วค่ะ รอแป๊บนึงนะ
ของแก้วนี่ของเขาใช่ไหม
ของพี่มีอะไรบ้างนะคะ น่าจะแก้วสุดท้ายนะโกโก้พี่รอแป๊บนึงนะใกล้เสร็จแล้ว หมดแล้วโกโก้น้ำสดกาแฟน้ำ แก้วเล็ก เหยียบเลย ตอนนี้ชาเขียวแอปเปิลเราก็กำลังเทโหลอีกแล้ว
เสร็จแล้วนะ
อ่าเสร็จแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ตอนนี้ทยอยกันมาเยอะมากๆนะครับน้ำในโหลหมดแล้วนะครับเหลือแต่แบบเป็นถุงซีลแล้วก็ มีชาเขียวกับชาไทยอีกอย่างละหน่อยนะครับสตรอเบอรี่กับแอปเปิ้ลอีกอย่างละหน่อย แต่ว่ายังมีถุงซีลนะครับผมทยอยกันมาเรื่อยๆเลยตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับโหคึกคักมากครับตอนนี้คึกคักมากคึกคืนมากขอบคุณทุกคนที่แวะมาเที่ยวหานะครับผมโอ้โหคึกคืนคึกคักมากๆครับข้างใน ขอบคุณนะคะ
ไปสองแสนนะ เดือนแป๊บเดียวค่ะ อ่า
คงได้กินแล้ว
กี่ชั่วโมงสุพรรณบุรีแฟนถือซองนี่โดบ
เป็นร้าน
โดบเหรอใช่ค่ะ
สตรอเบอรี่สามแก้วเลยเหรอ
ของลุงเพลินสตรอเบอรี่ปะล่ะ
ใช่
ทะลุถึงข้างหลังเลยข้างหลังเป็นริมแม่น้ำ
ถึงแม่น้ำเลยค่ะ
ข้างในเป็นสวนมะพร้าวสวนมังคุดพวกนี้ค่ะ เอาไว้ทำตรงนี้เสร็จก่อนหนูหนูค่อยไปเหลือแค่นี้เลยมุ้ยถ้าเดงจอดนะทานไข่มุกด้วยน่ะ
ใช่
ไข่มุกเพิ่งหมดมาสักพัก
โอ้เพิ่งจะหมดเมื่อตะกี้
นี่ก็แก้วสุดท้ายพอดี มองไม่เห็นแล้วเลอะแล้วมั้งเนี่ยยังไม่
สามอันเลยงงมาก
อ๋อระดับเทพ
อาจารย์ก็ขี่พื้นอ่ะ
หรือว่า ไม่ได้ อ่า